และไวกว่าที่คิดนะครับสำหรับตัวราคาทองคำ เมื่อวานนะครับผมเพิ่งวิเคราะห์ไปว่าในส่วนของราคาทองคำแม้ว่าช่วงที่ประกาศอัตราดอกเบี้ยออกมาเนี่ยแล้วก็ในส่วนของความคาดหวังของเดือนธันวาในรอบถัดไปก็จะไม่ได้ถูกลดลง หรือว่าให้มีความตระหนักว่ามันอาจจะไม่ถูกลดลง ทีนี้ทองคำก็มีการดิ่งลงนะครับ หลังจากที่ทางกรรมาธิการเฟดมีการพูดออกมาแบบนั้นนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ หรือว่าตั้งแต่ช่วงเมื่อวานหรือเมื่อคืนเนี่ยราคานะครับพยายามจะดีดกลับมาให้ได้นะครับ เนื่องจากปัจจัยของอัตราดอกเบี้ยนะครับ แน่นอนครับว่าส่งผลกระทบต่อตัวภาพรวมของตัวเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรือยิวต่างๆนะครับทำให้ราคาดอลลาร์นะครับอ่อนถูกไหมครับหลังจากที่มันอ่อนแล้วเนี่ยครับก็แน่นอนครับตัวราคาทองคำนะครับก็จะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นไปที่ว่านะครับตอนนี้ราคามันขยับไวกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ ปัจจุบันนะครับราคาขึ้นมายืนนะครับเหนือ 4,000 ได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับวันนี้ครับก็ชวนมาวิเคราะห์ในส่วนของแต่ละ time frame เช่นเคยนะครับว่าในแต่ละ time frame นะครับกราฟบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ เริ่มในส่วนของ time frame นะครับ1วันเช่นเคยนะครับสำหรับ time frame 1 วันนะครับ ตัวกราฟนะครับก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับหลักนะครับฐานยังไม่พังนะครับ หลังจากมีการพักแรงนะครับ พักฐานค่อนข้างจะรุนแรงนะแต่ว่าก็จะมีการเริ่ม rebound นะครับกลับขึ้นมาแล้วนะครับ มีแท่งเทียนนะครับสีเขียวนะครับในส่วนของการ rebound เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ย่อลงไปนะครับ ก็มองว่าโมเมนตัมนะครับกำลังฟื้นนะครับ แนวโน้มราคานะครับก็จะเป็น uptrend นะครับเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการติดพักฐานอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามีแนวต้านค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในมุมของ EMA นะครับก็ยืนเหนือเส้นยาวนะครับ ประมาณ EMA 50 ถือว่า 200 นะครับ ยืนได้แล้วนะครับกำลังไต่นะครับใกล้ๆนะครับ EMA 20 นะครับ หลังหลุดลงไปทดสอบก่อนหน้านี้นะครับ ตัว RSI นะครับ RSI นะครับ ก็ยืนอยู่โซนกลางและโซนบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50-60 นะครับ เริ่มเอ็นเอียงนะครับ ไปฝั่งบวกมากกว่าด้วยนะครับ ในมุม MACD นะครับ ก็ histogram นะครับหดตัวสีแดงก็จากหดตัวสีแดงนะครับ เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวนะครับ สัญญาณนะครับ โค้งกลับมามากขึ้นนะครับ มาดูใน time frame ถัดมานะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จากขาลงย่อยนะครับ เปลี่ยนมาเป็น rebound แบบ higher low นะครับ ระยะสั้นแล้วนะครับ ในมุมของตัวแนวโน้มราคานะครับ ก็เป็น downtrend นะครับ ก็จากการย่อนะครับก็กลับมา rebound นะครับ ในมุมของ EMA นะครับ ก็มีการทดสอบนะครับ ยืนเหนือ EMA สั้นๆนะครับ ที่ EMA 50 และ 20 แล้วนะครับ ซึ่งใกล้เส้นกลางกันเลยนะครับ ตัว RSI นะครับ อยู่ในโซนกลางๆนะครับ อยู่ที่ 48-55 นะครับ ตัว MACD นะครับ ก็มีการไล่ตัดขึ้นนะครับ Histogram นะครับ มีสีเขียวอ่อนแล้ว ในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับตอนที่ time frame 1 ชั่วโมงก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวกราฟนะครับโทนบวกชัดสุดนะครับใน ใน 3 time frame เลยนะครับซึ่งก็เป็น time frame ระยะสั้นนะครับก็มีการยกตัวนะครับเหนือนะครับแล้วก็ย่อเด้งนะครับ ในมุมของแนวโน้มราคานะครับก็เป็นบวกสั้นนะครับเป็นชุดของ higher low นะครับแล้วก็ในส่วนของ EMA นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาเหนือ EMA 20 50 และกำลังเข้าหา EMA 200 นะครับในมุมของ RSI นะครับยืนอยู่โซนบนเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 55-60 นะครับตัว MACD มีการตัดขึ้นชัดเจนนะครับ Histogram มีสีเขียวต่อเนื่องนะครับแต่ว่านะครับก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะวิ่งไปทางไหนต่อนะครับส่วนจะติดตามยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับก่อนจะไปดูแนวรับแนวต้านนะครับก็พูดถึงกรอบกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่ากรอบของสวิงใหญ่ล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,870 ถึง 4,400 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับราคาแกว่งอยู่แถวประมาณนะครับ 4,020 ถึง 4,060 นะครับซึ่งเป็นโซนกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของการ rebound ระยะสั้นนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับของเชิงสถานการณ์นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับถ้าราคายืนเหนือ 4,000 ต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่มีโอกาสนะครับไม่ใช่ไม่มีโอกาสมีโอกาสนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับ 4,060 4,120 และ 4,180 ได้นะครับถ้าเกิดยืนเหนือ 4,000 ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีหลุดนะครับมีหลุดลงไปที่ 3,990 อีกครั้งนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับจะวิ่งลงไปทดสอบ 3,940 3,900 และ 3,870 ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าราคาทองคำนะครับในแต่ละวันวิ่งเป็นหมื่นจุดก็ทำได้สบายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็มีความ เป็นไปได้ทั้ง2ทิศทางนะครับก็เอาเป็นข้อมูลความน่าจะเป็นไปแล้วกันนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับที่เป็นแนวรับแนวต้านกันต่อดีกว่านะครับแนวรับแนวต้านนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับวันนี้นะครับตัว Pivot Day นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 4,020 ถึง 4,040 นะครับและราคาปัจจุบันนะครับยืนอยู่ใกล้ๆกับโซนล่างของ Pivot นะครับโซนล่างของ Pivot นะครับซึ่งก็ให้กราฟเลือกทางชัดเจนก่อนก็ได้นะครับก็จะได้เห็นกันครับว่าตัวข้อมูลนะครับจะวิ่งไปทิศทางไหนต่อนะครับรอให้แท่งเทียนปิดให้ชัดนะครับแล้วก็เพื่อความเคลียร์นะครับจะได้รู้ว่าเทรนด์ของวันนี้นะครับไปทิศทางไหนนะครับ นอกจากตัว Pivot นะครับก็มาดูในส่วนของแนวรับนะครับแนวรับที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,990 นะครับถึง 4,000 นะครับ แนวรับที่2นะครับจะอยู่แถวประมาณนะครับ 3,940 นะครับถึง 3,950 ครับในมุมแนวรับลึกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,900 นะครับถึง 3,870 ได้เลยนะครับสำหรับแนวรับที่3นะครับมาดูในส่วนของแนวต้านกันต่อนะครับแนวต้านที่1นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,060 นะครับแนวต้านที่2นะครับอยู่แถวประมาณนะครับ 4,120 นะครับและแนวต้านบนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4,180 ถึง 4,200 นะครับถ้าเกิดขึ้นไปถึงนะฮะ ก็ในส่วนที่เป็นข้อมูลที่ผมใส่ว่า x นะครับก็บวกลบประมาณ 10 หน่วยแล้วกันนะครับก็เอาไปปรับใช้นะครับในส่วนของข้อมูลนะครับต่อมานะครับข้อมูลสำหรับข้อมูลประจำวันนะครับก็มีมาให้เป็นประจำเช่นเคยนะครับแล้วก็เน้นย้ำกันในส่วนนี้เสมอนะครับนั่นก็คือแผนในการเข้าออกประจำวันนะครับผมมีแผนเข้าออกประจำวันมาให้นะครับในส่วนของแผนเข้าออก 4 แผนเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นแผนฝั่งขา sell 2 แผนฝั่งขา buy 2 แผนนะครับข้อมูลพวกนี้นะครับสำหรับแผนนะครับผมให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนนะครับหรือเทรดเดอร์นะครับควรเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับกับแผนของตัวท่านนะครับไม่ใช่เอาไปใช้ตรงๆนะครับแล้วก็มาโวยวายกันตอนหลังนะครับผมเน้นย้ำกันอีกทีนะครับว่าให้แผนเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ แผนชุด A นะครับชุดแรกนะครับจุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับเป็นแผนฝั่งขา buy นะขออภัย จุดเข้านะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับถึง 4,020 นะครับ ตัว SL นะครับต่ำกว่า 4,980 นะครับ TP ที่1นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,060 นะครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,120 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันไปต่อได้นะครับก็ trail ไปที่นะครับ 4,180 ได้เลยนะครับและแผนชุดที่ 2 ฝั่งขา buy นะครับก็เป็นแผนชุด B นะครับจุดเข้านะครับก็ยืนเหนือนะครับ 4,060 นะครับ SL นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับใต้ 4,040 นะครับ TP ที่1นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,120 นะครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,180 ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีความข้างเคียงนะครับแต่ว่าก็จะแตกต่างกันในส่วนของจุดเข้าและ SL นะครับต่อมานะครับแผนฝั่งขา sell กันบ้างนะครับฝั่งขา sell ชุดแรกชุด C นะครับก็จุดเข้านะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 4,120 นะครับถึง 4,180 นะครับ SL นะครับยืนเหนือนะครับ 4,200 นะครับ TP ที่1นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,060 นะครับ TP ที่2นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับและ TP ที่3นะครับ 4,000 3,950 นะครับบวกลบกันเอานะครับประมาณ 10 จุดนะครับในส่วนของเป็น X นะฮะชุดสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ฝั่งขา sell นะครับถ้าเกิดมีการหลุดนะครับก็ในชุด D นะครับก็หลุดที่ประมาณ 3,990 นะครับและ SL อยู่ที่ประมาณ 4,010 นะครับ TP ที่1นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,950 นะครับและ TP ที่2นะครับอยู่แถวประมาณนะครับ 3,900 ถึง 3,870 กันเลยนะครับก็เอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลความเสี่ยงของตัวพอร์ตของตัวท่านด้วยนะครับ RR กันด้วยนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงนะครับไม่ควรเกิน 1-2% ของพอร์ตนะครับต่อทุนต่อไม้กันด้วยนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของข่าวประจำวันเป็นข่าวเช่นเคยนะครับว่าข่าววันนี้นะครับตัวข่าวจะบอกอะไรเราได้บ้างนะครับสำหรับข้อมูลข่าวประจำวันนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวราคานะครับมีการ ดีดขึ้นดีดลงนะครับแล้วก็พยายามที่จะไต่อยู่ที่ 4,000 นะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับซึ่ง แน่นอนครับวันศุกร์วันนี้นะครับตามตารางเดิมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลข PCE หรือว่า Core PCE นะครับซึ่งเป็นดัชนีเงินเฟ้อนะครับที่ ใช้เป็นข้อมูลในการประกอบในการตัดสินใจนะครับซึ่งกำหนดเวลานะครับก็วันศุกร์ที่ 31 วันนี้วันฮาโลวีนกันด้วยนะครับก็เป็นเวลาไทยประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็ ถ้าจะมีการปล่อยนะครับอาจจะต้องดูเวลากันอีกทีนะครับเนื่องจากเราอยู่ในช่วงของการ shutdown นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเวลาอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้ประกาศออกมานะครับแต่ว่าเวลาเดิมก็คือ 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีความผันผวนเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็ในปกติแล้วนะครับปกติของการรายงาน PCE ก็จะเป็น Personal Income Outlay นะครับซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับของตัวทองคำนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยระยะสั้นได้มากนะครับบางชุดข้อมูลย่อยนะครับก็จะบอกว่ามีการงดเผยแพร่หรือ delay นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนะครับว่าข่าวจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับทุ่มครึ่งนะครับ เอาละในส่วนของธีมรัฐศาสตร์นะครับที่เป็น safe haven เกี่ยวกับทองคำนะครับช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะครับราคา ทองคำนะครับมีการทำสูงจุดสูงสุดนะครับแล้วก็ยืนสูงนะครับแล้วก็เกิดจากอาจจะเกิดจากความเสี่ยงของทางรัฐศาสตร์ก็เป็นไปได้นะครับข้อมูลเรื่องของเงินเฟ้อล่าสุดต่างๆนานานะครับแล้วก็ข่าวสงครามนะครับต่างๆในตะวันออกกลางนะครับก็ข้อมูลนะครับในการหยุดยิงต่างๆในกาซานะครับก็ส่งผลกระทบในการบางตัวนะครับในการลดพรีเมียมของทองคำด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้ก็ต้องรอติดตามของตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเป็นหลักนะครับไม่แน่ใจนะครับต้องรอติดตามว่าข่าวจะออกตรงเวลาหรือว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะฮะ เอาล่ะวันนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนประมาณหนึ่งนะครับ ผมเน้นย้ำกันอีกทีนะครับโฟกัสที่โซนนะครับ 4,000 ถึง 4,020 นะครับเป็นฐานหลักนะครับสำหรับ rebound วันนี้นะครับถ้าหยุดหรือยืนนะครับก็ต้องเป็นตัวชี้ชะตานะครับในส่วนของข่าวทุ่มครึ่งนะครับก็ต้องรอดูว่าข่าวจะออกไหมนะครับกรอบนะครับถ้าเกิดยืนเหนือนะครับ 4,060 โมเมนตัมขึ้นต่อได้แน่นะครับแต่ถ้าเกิดยืนใต้นะครับ 3,990 นะครับน้ำหนักจะเป็นฝั่งลงแน่นอนนะครับจนกว่าจะดึงกลับได้นะครับ เอาล่ะในส่วนของข้อมูลนะครับตลาดนะครับที่ผันผวนนะครับเป้าหมายนะครับไม่ใช่เป็นการทายอนาคตนะครับให้ถูกทุกครั้งนะครับคือจริงๆแล้วมันคือการจัดการความเสี่ยงให้อยู่รอดทุกครั้งต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องบริหารจัดการนะครับตัวพอร์ตตัวทุนของตัวเองให้ดีๆนะครับเงินของตัวท่านก็เป็นของท่านนะครับเอาไปลงในตลาดเมื่อไหร่ก็ไปวัดใจกันในตลาดนะครับไม่มีโค้ชหรือว่าใครคนใดนะครับสามารถรู้กราฟได้ล่วงหน้าขนาดนั้นหรอกครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จัดการความเสี่ยงนะครับมีวินัยกันด้วยนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับแต่ถ้าเกิด ไม่คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับก็กดผ่านๆไปก็ได้นะครับถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับพิมพ์กันเข้ามาครับว่าดีต่อใจก็ได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปแบบนี้นะครับออกมาเรื่อยๆนะครับเอาละวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบรรดาเหล่าเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับหวังว่าทุกท่านจะพอร์ตฟ้านะครับวันนี้วันศุกร์นะครับความผันผวนของตลาดก็จะมีความเข้มข้นประมาณหนึ่งนะครับหรือไม่แน่นะครับตลาดก็อาจจะนิ่งเฉยเป็น sideway ไปเลยก็ได้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าทุกท่านจะพอร์ตฟ้าแล้วก็ Happy Weekend ล่วงหน้าครับแล้วก็ Happy Halloween Day กันด้วยนะครับวันนี้จะไปปล่อยผีที่ไหนก็ระมัดระวังตัวครับขอให้ปลอดภัยและก็มีความสุขในการใช้ชีวิตครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ